พูดถึงอ้ายในความคิดของเอื้อยแหน่ อ้ายเขตแม่นบ่คะ อ้ายเขตบ่แม่นในความคิดเลยค่ะ ในชีวิตจริงเลย อ้ายเขตเป็นคนตารัก เป็นคนอบอุ่น ดูแลเอาใจใส่ รายละเอียดทุกรายละเอียดเนาะค่ะ แล้วก็อ้ายเขตเป็นคน เอาง่ายง่ายเลยเป็นคนตารักค่ะ
คุณเนาะค่ะ อ่า ทีมปั่นวิวเนาะค่ะ อ่า สิมีกะเช้า กะ เอ่อ กะ กะเช้ากะดึกเนาะค่ะ ต้องขอขอบคุณเนาะค่ะ ตอนนี้ก็ล้านสี่สิล้านห้าแล้วเนาะค่ะ ขอบคุณทุกทุกคนเด้อค่ะที่ปั่นวิวให้ แล้วก็อีกอย่างก็ขอบคุณ อ่า ผู้ที่ไปหาเวลามีงานนะคะ ทีมทัพหน้าเนาะค่ะ ที่ไปหาเวลามีงานต่างต่างเนาะค่ะ แล้วก็ขอบคุณทุกทุกคนที่ส่งกำลังใจให้หนูกับอ้ายเขตเนาะค่ะ แล้วก็อีกอย่างถ้า ถ้าบ่มีทุกทุกคนแล้วก็ถ้าบ่มีแอดมินที่เพิ่นคอยซัปพอร์ตดูแลมาตลอดเนาะค่ะ อ่า ก็บ่มีปิยฉัตรในมื้อนี้เนาะค่ะ ที่แรกหั้นก็บ่คิดว่าสิมีมื้อนี้ดอกค่ะ พี่ปิยฉัตรกับพี่เขตเป็นอะไรกันคะ เบิ่งเบิ่งกันไปค่ะ <laughs> F C บึงกาฬขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะแม่เพ พี่มีแฟนยังคะ ยังบ่มีค่ะ แต่ก็คุยกับอ้ายผู้เดียวค่ะ คันอิหล่าได้เป็นครูเด็กน้อยคือสิรักคัก ค่ะ อันนี้อยากเว้าเลยค่ะ หนูก็รักเด็กน้อยเนาะค่ะ เพราะว่าเด็กน้อยมันตารัก หนูเคยไป อ่า คุมสอบอยู่ อ่า แถวสมุทรปราการ น่าจะสมุทรปราการนี่ล่ะค่ะ เคยไปคุมสอบอยู่โรงเรียนวัด วัดแสงธรรมหรือวัดอิหยังนี่ล่ะค่ะ อั่น เพิ่น เด็กน้อยนะค่ะ เพิ่นตารักคักเพิ่นว่า อั่น คุณครู หนูอยากได้คุณครูกลับเมือบ้านนำ อั่น ข้าน้อย โอ๊ย อ่า หนูเนาะค่ะก็เลยว่า คุณครูใดน้อค่ะ เพิ่นเอิ้นหนูคุณครูนะค่ะ หนูตกใจ หนูดีใจเพิ่นเอิ้นหนูคุณครูแหม เฮ้ย บ่เคยเห็นคนเอิ้นคุณครูจักเทื่อ ทั้ง ทั้งยังได้ได้เป็นคุณครูได้ คุณครูเพิ่นว่านั่นนะค่ะ หนูอยากเอาคุณครูกลับเมือบ้านนำเพิ่นว่าค่ะ วัดทรงธรรมแถวบ้านเลยค่ะ แม่นค่ะ วัดทรงธรรม แม่นแม่นแม่น อั่น ไปนอนอยู่หั้นเนาะค่ะ คืนหนึ่ง คืนหนึ่ง มื้อที่สองก็จัดสอบเนาะค่ะ นั่นล่ะค่ะ ไปแถวนั้น พี่อยากเข้ากล้อง เข้าเลยค่ะ เข้ามาเลย เข้ามาเลยค่ะ อยากให้พี่คบกับพี่เขตนะฮะ ก็เบิ่งเบิ่งกันไปเนาะค่ะ เข้ามาเลยค่ะ สำหรับไผที่เข้ากล้องเข้ามาเลย เข้ามาเลย เข้ามาคุยนำกันเนาะค่ะ เข้ามาคุยนำกัน อ่า เอื้อยจักปีจ๊ะ ยี่สิบเอ็ด ปีค่ะ ยี่สิบเอ็ด ปี ทำงานอยู่แอบเบิ่งปิยฉัตร น้องปิ Live สด จอบจอบเบิ่งเนาะค่ะ จอบจอบเบิ่ง อ่า ขอบคุณพี่สิริเดชบ่ค่ะ <laughs> ส่งดอกกุหลาบมาให้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกๆคนเลยค่ะ ฝึกสอนปีหน้าใช่ไหมคะ แม่นค่ะ ออกไปสังเกตการณ์ซื่อๆเนาะค่ะ ปีหน้าออกไปสังเกตการณ์ ผมก็บ่ทันได้หวีเนาะค่ะ ค่ะเอาหลาน เอื้อยเด็กหลาน เอื้อยก็เด็กพระนครแม่นบ่คะ เบื่อมาก น้องไอ เออ น้องไอก็กับหนูก็ คือว่าล่ะค่ะ เคยแอบมักเขา แต่บ่ได้เป็นหยังกันเนาะค่ะ เคยแอบมักเขาซื่อซื่อเนาะค่ะ ขอชี้แจงหม้องนี้เลยเนาะค่ะ สำหรับคนที่แบบว่าไปคอมเมนต์ในรูปหนู ในเฟซหนู ถามหาน้องไอแบบนี้ว่าหนูเป็นคน คือเป็นคนจั่งซี้ บอกรักน้องไอแล้วแบบเป็นหยังคือถิ้มน้องไอ ก็บ่ได้ถิ้มน้องไอเนาะค่ะ แบบ ก็คือว่าล่ะค่ะ แอบรักเขาข้างเดียว เราแล่นนำเขาก็เมื่อย ก็ควรพอ เปิดโอกาสให้คนที่เขารักเรา เปิดโอกาสให้คนที่อยากดูแลเรามาดูแลเราเต็มที่เนาะค่ะ บ่ต้องแอบดอก <laughs> มักโลด เคยแอบมักเขาค่ะ ขอชี้แจงเรื่องน้องไอเนาะค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ ห้าร้อยคนค่ะ สวัสดีทุกๆคนเนาะค่ะ กะบ่มีเวียกเนาะค่ะ หลานนอนหลับแล้ว ปีใหม่เนาะค่ะ กะหยุด หยุดคือกันหนูนี่หยุด หยุดเอง หนูหยุดเอง <laughs> โอ้แม่นค่ะ ทางมหาลัยเพิ่นให้เรียนออนไลน์เนาะค่ะ แต่ว่ามื้อนี้ก็เปิดโอกาสให้อ้าย แม่นค่ะ ก็เปิดโอกาสให้คนที่เขาอยากเบิ่งเรา อยากดูแลเรา ให้เขาเข้ามาเฮ็ดหน้าที่หม้องหั้นเนาะค่ะ น่าเชื่อเนาะว่าเราสิมาพ้อกัน คนตั้งว่าจักล้าน พอปานว่ามีผู้มาซุกอยู่ไส แอบรักผมหน่อยครับ <laughs> เอาซั้นบ่คะ วันหลังเอาหลานมา Live สดนำเด้อ หลานนอนค่ะ กวน แต่ว่าน้องน่ารักมากเลยค่ะ ไปฉีดวัคซีนมาแล้ว วัคซีน วัคซีนว่าซั้น วัคซีนนะ วัค วัคซีนเนาะค่ะ ไปฉีดวัคซีนมาแล้ว ครบรอบเดือนหนึ่งเนาะค่ะ ก็บ่ให้เนาะค่ะ ตารัก สงสัยดื้อค่ะ ขี้ดื้อ ถามอยู่ได้ น้องบอกหลายครั้งแล้ว แม่นค่ะ อิหล่าบริจาคผมมื้อใดน้อ เอื้อยอยากบริจาคทำบุญพร้อมอิหล่า วันที่สามตุลาปีหกสี่ค่ะ ปีหน้าเลยค่ะ วันเกิดหนู บริจาคแน่นอนค่ะ เอฟ ซี ทางเกาหลีเป็นกำลังใจให้ครับ ชีวิตเลาเลาเลือกเองได้บ่มีคนมาจีบก็อยู่กับพ่อกับแม่เราก็ได้ แม่นค่ะ เว้าถูกแล้วค่ะ ติดตามหนูฉัตรมาโดนแล้ว ขอบคุณค่ะ ไผจีบไผจ้า <laughs> อยากให้มาร้องใกล้ใกล้เสียงสดเพราะจริงจริง ขอบคุณค่ะ คิดถึงพวกพี่ทีมสุกหลังหรือเปล่าน้อ คิดฮอดตลอดค่ะ คิดฮอด คิดฮอด อ่า เอฟ ซี บ้านแฟนคลับปิยฉัตร แล้วก็ เอฟ ซี ทุกทุกคนเลยค่ะ ที่คอยซัปพอร์ตมาตลอดเนาะค่ะ แล้วก็ อ่า ที่คอยให้กำลังใจบ่ว่าสิเป็นทีมหน้าจอ ทีมสุกหลัง ทีมทับหน้า อ่า ทีมปั่นวิว เปลี่ยนกะเนาะค่ะ กะเช้ากะแลง กะดึกแบบนี้เนาะค่ะ จั่งใดก็เป็นห่วงทุกทุกคนเนาะค่ะ ช่วงนี้โควิดมา หลานหน้าตาคือฝรั่งแท้อิหล่าเป็นตารักคัก ขอบคุณค่ะ ขอบคุณแทนหลานน้อยเนาะค่ะ หลานน้อยก็นอนหลับแล้วเนาะค่ะ เอฟ ซี ครับ น่ารักมาก ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกๆคนเลยเนาะค่ะที่เข้ามาเบิ่งกัน ขอบคุณค่ะ คิดฮอดเนาะค่ะ ก็เลยมาไลฟ์สด ขอไลฟ์สดจนแบตเบิดเลยค่ะ บ่มีหมู่เว้า บ่แม่นหยังดอก เอื้อยก็คาเอาหลานเนาะค่ะ หลานนอนแล้ว ถ้าสิไปไลฟ์สดอยู่หั้น หลานก็สิตื่นเนาะค่ะ อยากเห็นตัวจริงจังค่ะ อ่า ถ้ามีงานเนาะค่ะก็สิบอกอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะ <laughs> ทีมหน้าจอมาแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกๆคนเลยเนาะค่ะ ทั้งเสียงไก่ทั้งเสียงอันนี้เนาะ ไก่ก็ ก็ได้ ไก่ตำทหารเนาะค่ะ ขอบคุณพี่มาร์คเนาะค่ะ พี่มาร์คแม่นบ่คะ ส่งกุหลาบมาให้ ขอบคุณค่ะ อ้ายเขต คือบ่เข้ามาเบิ่งแหน่น้อ อ้ายเขตเพิ่นกลับบ้านเนาะค่ะ อาจสิมีเวียกมีงานช่วยพ่อแม่ เพิ่นเป็นคน อ้ายเขตเป็นคนตารักขยันนี่ล่ะค่ะ เป็น เอฟ ซี นกปาย แต่ขออนุญาตเป็น เอฟ ซี น้องฉัตรนำแหน่เด้อจ้า ขอบคุณค่ะ เป็นได้เลยค่ะ อยู่อุบลบ่ บ่หนู ตอนนี้อยู่กรุงเทพค่ะ เลี้ยงหลานเนาะค่ะ บ่ทันได้กลับบ้านอยู่ค่ะ อิหล่าให้อ้ายเขตไลฟ์สดแหน่จ้า <laughs> บอกเพิ่นบ่ได้เนาะค่ะ อ่า เพราะว่าเพิ่นอาจสิเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานช่วยพ่อแม่เนาะค่ะ กลับบ้านไปหรือว่าอยากอยู่กับครอบครัวแบบนี้นะคะ อยากไปไถนาช่วยน้องปิยฉัตรเด้ เอาเป็นแบบนี้เนาะ ถ้าหนูได้กลับบ้าน มันบ่แม่นช่วงดำนาหรือว่าบ่แม่นช่วงไถนาก็เสียบมันเนาะค่ะ บ่เสียบมันก็ขุดมันไปช่วยกันเลยค่ะ หนูสิไลฟ์สดอีกเทื่อหนึ่งถ้าว่าจั่งซั้น <laughs> ประมาณเดือนเมษานี่ล่ะค่ะ หนูก็กลับอุบลล่ะ ถ้าปิดเทอมเดะค่ะ ถ้าหนูปิดเทอม เห็นอิหล่ากับอ้ายหยอกกัน <laughs> ตารักแม่นบ่คะ หยอก หยอกแรงค่ะ หนูหยอกแรง <laughs> มื้อนี้ก็บ่มีหยังเฮ็ดเนาะค่ะ พี่อยู่อำเภออะไร ที่จังหวัดอุบลค่ะ อ๋อ อยู่อำเภอศรีเมืองใหม่ค่ะ ติดตามน้องเด้อ อิหยังนี่ ตามน้องเด้อ ตามมาตั้งแต่น้องไปประกวดร้องเพลงแล้วจ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ชอบน้องหล้า เอ้ย ชอบน้องหล้าหลายหลาย ขอเป็น เอฟ ซี ตลอดไป ขอบคุณค่ะ บ่อยากคิดฮอดอ้าย บ่คิดฮอดอ้ายบ่ อ่านผิดอ่านถูกเนาะ <laughs> คิดฮอดค่ะ คิดฮอด คิดฮอดเด้ออ้ายเขต อ้ายเขตกลับอุดร บ่คิดฮอดอิหล่าบ่น้อ คือเงียบแท้อ้าย ก็เฮ็ดเวียกช่วยพ่อแม่เนาะค่ะ แล้วก็อีกอย่าง อ่า ให้เพิ่นมีเวลากับครอบครัวเนาะค่ะ เพราะว่าโดนโดนเทื่อเพิ่นก็กลับเนาะค่ะ อ้ายก็อยากให้อ้ายอยู่กับครอบครัวหลายหลายเนาะค่ะ เพราะว่าถ้าสมมุติว่ามีงานแล้วอ้ายก็สิบ่ได้กลับบ้านเนาะค่ะ ติดตามอิหล่ามาแต่โดนแล้ว ฮักเด้อ ฮักคือกันค่ะ ขอบคุณค่ะ